ทำไมแม่บ้านไม่อยู่พวกเธอทำกันไม่ได้เลยใช่ไหม หรือว่าใส่ชุดนี้มันทำให้เก็บกวาดล้างพื้นกันไม่ได้ ฉันจะได้ให้พวกเธอไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดแม่บ้าน
ทำได้ค่ะ
ทำได้ครับ
ดี เดี๋ยวคุณจิรายุแขก VIP เขาจะลงมาฉันไม่อยากให้เขามาเห็นโรงแรมในสภาพแบบนี้
ครับ
ค่ะ
ทำให้เรียบร้อยล่ะ
ค่ะ งานแบบนี้เนี่ยนะหรอจะเอามาให้พวกเราทำ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าเลยลูก
ค่ะพ่อ
ขอให้มีความสุขนะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
วันหน้าพ่อจะซื้อเค้กวันเกิดให้หนูนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกพ่อ แค่นี้ก็พอแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปเก็บขวดหน้าโรงแรมก่อนนะลูก
จ้ะพ่อ
นี่เค้กวันเกิดของคุณจิรายุ เอาวางไว้ตรงกลางได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วพิซซ่าจะใส่จานเลยไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวคุณจิรายุจะมาดูเรื่องอาหารอีกทีนึง
ครับ แต่พอจะกำหนดคร่าวๆได้ไหมครับ ว่าลงมากี่โมง พวกเราจะได้เตรียมตัวถูก
ไม่ได้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวปุกกี้จะแจ้งอีกทีนึงนะคะ
รับทราบครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ โถเอ้ยดูท่ามันสิ แค่แม่บ้านเหรอวะ
บีมเบาๆเขาเป็นถึงแม่บ้านของแขก VIP เลยนะ
ทำไม นี่ถ้ามันแต่งชุดเหมือนเรา มันคงจะแอคหน้าดูเลยเนาะ
อืม ฉันก็ว่างั้นแหละ
โอ้ย เค้ก
แม่บ้านไม่อยู่เซ็งจัง
เดี๋ยว
ลุง ขโมยของเหรอ
เปล่านะ ลุงแค่มาเก็บขวด พอดีมาเจอเค้กลุงก็เลยชะเง้อดู
แค่มาดูเค้ก ใช่เหรอลุง
ใช่ ลุงแค่มาดูเค้กจริงๆ เค้กมันสวยดีนะ ราคาแพงไหมหนู
ลุง แพงไม่แพง น้ำหน้าอย่างลุง คงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
ใช่แหละ น้ำหน้าอย่างลุงคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
นี่ลุง ลุงอยากได้เค้กเหรอ
อยากได้สิ วันนี้มันเกิดของลูกสาวลุง แต่ลุงคงไม่กล้าฝันหรอก
เอางี้ไหมลุง หนูยกเค้กให้
บีม
เธอหน้า หนูมีงานให้ลุงทำ งานสุจริต สนใจไหม
สนใจสิ แล้วลุงจะได้เค้กก้อนนั้นใช่ไหม
ใช่ลุง
เสร็จแล้วเหรอ ขอบใจมากนะลุง
ลุงเอาเค้กไปได้แล้วใช่ไหม
ไม่ ลุงยังทำงานไม่เสร็จสักหน่อย
ไม่เสร็จได้ยังไง หนูก็ไปดูงานมาแล้วนี่
ใช่ วันนี้สะอาดดี แล้วพรุ่งนี้ล่ะ มันลืนล่ะ แล้ววันต่อๆไปล่ะ ลุงต้องมาทำความสะอาดทุกวัน ถึงจะมาเอาเค้กไปได้
นี่ตั้งใจจะโกงกันเหรอ หรือว่า เห็นลุงยากจน จะทำอะไรกับลุงก็ได้
ถูกต้อง คนจนน่ะ มันไม่มีทางเลือกหรอกลุง ออกไปจากโรงแรมเดี๋ยวนี้
ไปสิ
ออม
เอ้าพ่อ ทำไมเพิ่งมาล่ะ มาซะมืดเชียว
ทางโรงแรม เขาหลอกพ่อให้ไปล้างพื้นให้ บอกว่าจะให้เค้กแล้วก็ไม่ให้
เอ้า ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ เห็นว่าเราจนจะเอาเปรียบเราเหรอ หนูไม่ยอม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อนเป่านะลูก
ได้ค่ะพ่อ ขอให้
ลุงบุกรุกเข้ามาในนี้เหรอ เดี๋ยวแจ้งตำรวจสิ
ได้
พวกเราไม่ได้บุกรุกนะคะ มีคนเชิญพวกเราเข้ามาในนี้ค่ะ
ฮะ น้ำหน้าอย่างพวกเธอ DNA ยากจนมาตั้งแต่กำเนิดเนี่ยนะ จะมีคนเชิญเข้ามา
ใช่ DNA ของเรายากจน แต่ DNA ของเราก็ไม่เคยด้อยค่า ดูถูกเหยียดหยามใคร
ถ้าไม่มีใครเชิญให้พวกเราเข้ามา พวกเราก็ไม่บากหน้า มาให้พวกคนดูถูกหรอก
คำก็เชิญสองคำก็เชิญ ฉันอยากรู้จริงๆ ว่าไอ้หน้าไหนไฟต่ำเชิญพวกเธอเข้ามา
ใช่ มันคงจะอยู่ต่ำระดับเดียวกัน มันถึงได้เชิญพวกเธอเข้ามา
อ้าว ว่าไงล่ะ พ่อทูลหัว แม่ยาหยี ใครเชิญเธอเข้ามาเหรอจ๊ะ
ฉันเอง เขาเป็นแขก VIP ของฉัน
ของฉันด้วย
ของฉันด้วย
คุณลูกหมูครับ ทำไมคุณลูกหมูถึงเชิญคนพวกนี้เข้ามาล่ะครับ
ทำไมนะเหรอ
สนใจสิ แล้วลุงจะได้เค้กก้อนนั้นใช่ไหม
ใช่ลุง
ลูกน้องคุณเขาจะทำอะไรเหรอครับคุณลูกหมู
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่เดี๋ยวเราก็คงได้รู้
เห็นลุงยากจน จะทำอะไรกับลุงก็ได้
ถูกต้อง คนจนน่ะ มันไม่มีทางเลือกหรอกลุง ออกไปจากโรงแรมเดี๋ยวนี้
ไปสิ
คุณจิรายุคะ สงสัยเค้กก้อนนี้ คงจะไม่ใช่ของคุณแล้วล่ะค่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ แล้วลูกน้องทั้งสองคนของคุณล่ะครับ
เขาก็คงไม่ใช่ลูกน้องฉันอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ
แล้วหนูจะทำยังไง ทำอะไรไม่ได้หรอกลูก
ขอโทษนะครับ ขอเชิญคุณลุงกับลูกสาว เข้าไปเป่าเค้กข้างในด้วยนะครับ
หมายความว่าไงคะ
หมายความว่าเค้กก้อนนั้นเป็นของคุณลุงนะสิคะ
ออม
พ่อ
พ่อมีเค้กวันเกิดให้หนูแล้วนะลูก
เชิญข้างในได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
ตามสบายเลยครับ
โอ้ย สวยจังเลยพ่อ
รู้ไหมออม
หรูมากเลย
ตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราขึ้นไปประชุมแป๊บนึง เดี๋ยวลงมา
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณลูกหมูครับ คุณลูกหมูจะไล่พวกเราออกจริงเหรอครับ
แม่ตามพวกเราเถอะนะคะคุณลูกหมู
นะครับคุณลูกหมูนะครับ
นะคะ
ไม่ DNA ที่ชอบดูถูกคนอื่นอย่างพวกเธอ ออกไปจากโรงแรมฉันเดี๋ยวนี้
คุณลูกหมู อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
นะครับคุณลูกหมูเห็นใจพวกเราเถอะนะครับ
นะคะ
ออกไป
ไปสิ
คนที่น่าสงสารที่สุด คือคนที่ชอบดูถูกคนอื่น แต่ไม่เคยดูตัวเองเลย
อ้าว แล้วหนูจะเข้ามากี่โมงลูก อ๋อ จ้าจ้าแล้วน้องเข้ามาด้วยหรือเปล่า จ้าจ้าแม่รออยู่นะ จ้า แค่นี้นะลูก
เป็นยังไงบ้างคะคุณจุ๋ม
ดีขึ้นแล้วค่ะคุณพยาบาล
ดีแล้วค่ะอ๋อคุณจุ๋มคะ มีญาติมาขอพบค่ะ
ใครเหรอคะ
เห็นบอกว่าเป็นลูกสาวค่ะ ญาติคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
ยายลูกไม่รักดี แกมาทำไม
หนูเห็นแม่ป่วย หนูก็เลยมาเยี่ยมนะคะ
ใครขอไม่ทราบ ฉันไม่ได้อยากให้แกมาดูแล ฉันตัดหางแก ตั้งแต่แกไปคว้าไอ้บ้านนอกมาเป็นแฟนแล้ว ไฟต่ำ
แม่คะ
ออกไป ออกไป
คุณจุ๋มคะใจเย็นๆค่ะ รบกวนญาติออกไปรอข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวอาการคนไข้จะทรุดอะค่ะ
ค่ะ
ใจเย็นๆนะคะคุณจุ๋ม
ร้อยวันพันปีก็ไม่คิดจะมา หวังจะมาเอามรดกฉันนะสิ
ปีเตอร์
พี่ลูกหมู นี่ยังมีหน้ากลับมาให้แม่เห็นหน้าอีกเหรอ ไม่รู้สึกผิดบ้างหรือไงที่ทำให้ครอบครัวเราอับอายขายขี้หน้าเขา
พี่ก็แค่จะมาดูอาการแม่ พี่เป็นห่วงแม่ก็แค่นั้นเอง
อ๋อเหรอ ถ้าไม่พูด ฉันก็คงคิดว่าแกมันรอรับมรดกของแม่ฉันซะอีก
พี่ฝน
แต่อย่าหวังสูงนักเลยนะ เพราะยังไงแม่เขาก็ยกให้แค่พวกเรา ส่วนเธอ แม่เขาตัดหางปล่อยวัดไปตั้งนานแล้ว
ไปกันดีกว่าพี่น้ำฝน อย่าไปเสียเวลากับพวกนอกคอกเลย
แม่เรียกพวกเรามาด่วนขนาดนี้ มีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
นั่นสิครับคุณแม่ วันนี้ผมลางานมาเลยนะ
มีสิลูก แม่จะบอกเรื่องพินัยกรรมไง แม่ก็ไม่รู้ว่าแม่จะอยู่กับพวกหนูได้นานแค่ไหน
พินัยกรรมเหรอครับ ถ้าเรื่องแค่นี้โทรมาบอกพวกเราก็ได้นี่ครับ
นั่นสิคะคุณแม่ ไม่เห็นต้องเรียกพวกเรามาเลย
ไม่เรียกไม่ได้หรอกลูก เพราะพินัยกรรมฉบับนี้รวมทรัพย์สินทั้งหมด 30 ล้านเลยนะลูก
30 ล้าน คุณแม่คะอุ๊ยหนูรักคุณแม่มากๆเลยค่ะ หนูจะดูแลคุณแม่อย่างดีเลยนะคะ มรดกทั้งหมดของคุณแม่ยกให้หนูเถอะนะคะ
เฮ้ย อะไรอะพี่ฝน ผมก็เป็นลูกของคุณแม่เหมือนกันนะ ก็ต้องแบ่งให้ผมด้วยดิ
แกเป็นน้อง แกไม่ต้องเอาเยอะหรอก เดี๋ยวฉันแบ่งให้แกเอง
เฮ้ย อะไรอะพี่ฝน แบบนี้พี่ก็โกงผมได้ดิ
เอาล่ะเอาล่ะไม่ต้องเถียงกัน เดี๋ยวแม่แบ่งให้เท่าเท่ากัน ไม่มีใครเสียเปรียบหรอกลูก
ครับ
ขออนุญาตค่ะ ได้เวลาทานยาแล้วค่ะคุณจุ๋ม เดี๋ยวคนไข้ทานยาก่อนนะคะ จะได้พักผ่อน
คุณพยาบาลคะ ยังไงฉันฝากดูแลคุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อน
อ๋อ ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวถ้าคนไข้ตื่น เดี๋ยวจะแจ้งให้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ฝน แม่เป็นยังไงบ้างคะ
นี่ลูกหมูแกยังไม่กลับอีกเหรอมัวนั่งรออะไรอยู่
หรือว่าพี่ได้ยินเรื่องมรดกแล้วล้มเลิกความคิดนั้นไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ปีเตอร์ พูดอะไรเนี่ยพี่ไม่เห็นจะรู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องก็ดีแล้วเพราะมรดกของแม่ทั้งหมดจะต้องตกเป็นของพวกฉันสองคนเท่านั้น
พี่ฝนแม่ยังนอนป่วยอยู่เลยนะคิดแต่เรื่องมรดกไม่คิดเป็นห่วงแม่กันเลยหรือไง
นี่ยายลูกหมูแกไม่มีสิทธิ์มาออกความเห็นอะไรทั้งนั้นเลยนะ
ผมจะบอกอะไรให้นะพี่ไม่ต้องมาทำดีกับแม่หรอกเพราะแม่เขาไม่ได้โง่ พี่คงอยากได้มรดกจนตัวสั่นแล้วสินะ ทำไมไอ้สามีของพี่อ่ะมาถังแตกแล้วด้วยไง
อย่ามาพูดจาแบบนี้กับพี่นะ
ทำไม ผมพูดความจริงอ่ะ รับไม่ได้เหรอ
พอเถอะปีเตอร์ อย่าลดตัวลงไปเกลือกกลั้วกับพวกอกตัญญูที่เห็นผู้ชายดีกว่าแม่อย่างมันเลย
เมื่อไหร่แม่จะเป็นไปสักที จะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระของลูกหลาน
นั่นน่ะสิอายุก็ปูนนี้แล้วไม่รู้ว่าจะยื้อไว้อยู่ทำไม
เห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าคะถ้าแม่เขาไม่ได้ยินแม่เขาจะรู้สึกยังไง
แม่เขาไม่ได้ยินหรอกแกอย่ามาอิจฉาพวกฉันหน่อยเลย
ฉันจะไปอิจฉาพี่ทำไม ฉันไม่คิดเลยนะว่าความคิดของพี่กับน้องจะต่ำกันได้ขนาดนี้
นางน้องสาวนอกคอกฉันจะบอกให้แม่ตัดแกออกจากกองมรดกเงินแม้แต่บาทเดียวแกก็จะไม่ได้
คนที่จะไม่ได้ก็คือพวกแกนั่นแหละ
แม่
แม่ตื่นแล้วเหรอครับ
อย่ามายุ่งกับฉัน ถ้าฉันไม่ได้ยินกับหู ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าลูกที่ฉันรักมากจะมีนิสัยเลวทรามได้ขนาดนี้แช่งได้แม้กระทั่งแม่ตัวเอง
แม่พวกเราแค่พูดเล่นกันนะคะใช่ไหมปีเตอร์
ใช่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 ครับแม่ใครจะไปกล้าแช่งคุณแม่ล่ะครับ
ขอบใจนะลูกหมูที่ยังมีความคิดเป็นห่วงแม่ไม่เหมือนกับสองคนนี้ ฉันรู้แล้วว่ามรดกทั้งหมดของฉันจะยกให้ใคร ฉันจะยกทรัพย์สินของฉันทั้งหมด ให้ลูกหมูคนเดียว
แม่ แม่บ้าไปแล้วเหรอ ลูกหมูมันไม่รักดีมันทำบ้านเราอับอายนะ
ใช่ครับแบบนี้แม่ยังไปให้มรดกพี่ลูกหมูอยู่อีกเหรอครับ
แม่คะ หนูไม่ได้อยากได้อะไรจากแม่เลยนะคะ แค่แม่หายป่วยหนูก็ดีใจแล้วค่ะ
ฉันนี่รักลูกผิดคนจริงๆ คนที่ฉันผลักไสไล่ส่งกลับเป็นคนเดียวที่ไม่หวังอะไรจากฉัน ส่วนลูกที่ฉันรัก ประคบประหงมดูแลเป็นอย่างดีกับแช่งให้ฉันตายวันตายพรุ่งอกตัญญูจริงๆพวกแกอย่าหวังจะได้อะไรจากฉันอีก
คุณแม่ แต่พวกเรารักคุณแม่มากนะคะ
ออกไป ออกไปให้พ้นหน้าฉัน
แม่
ฉันบอกว่าให้ออกไป
คุณจุ๋มใจเย็นๆนะคะ
แม่
รบกวนญาติกลับไปก่อนนะคะ คนไข้ต้องการพักผ่อนค่ะ
แต่ว่า
กลับไปก่อนเถอะค่ะ นะคะพี่ฝน หนูขอร้องล่ะ
เป็นเพราะแกคนเดียวเลยปีเตอร์ ฉันเลยไม่ได้มรดกเลย
อะไรพี่ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
ลูกหมู แม่ขอโทษนะ ที่แม่เคยอคติกับแก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ หนูไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะ
ขอบคุณนะลูกหมู ลูกแม่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ